ทำไมนะคะ
มาม่า มาม่ามาม่า
พูดเพราะๆก่อนค่ะ
ขึ้น
อ่ะพูดเพราะๆสิคะมาม่าขา
มาม่าขา
ลุกขึ้นค่ะ
ค่ะ
นอนเลยนะ
นอนกับดิดไหมอ่ะ
แล้วมาม่ากับป๊าป๊านอนด้วยกันได้ไหม
ไม่ได้หรอก มาบิดจะบอกว่าได้อย่างดูนี่
มันผิดตรงโป๊ข้างหลังตรงนี้
ค่ะอ่ะ มาม่า
มาม่าแค่ใส่ชุดว่ายน้ำเองลูกไม่ได้โป๊โป๊ หรอใส่ชุดว่ายน้ำมันโป๊โป๊เหรอคะ
โป๊โป๊
มันโป๊โป๊ตรงไหนคะ
มาม่ามาม่าเลยเลย
มาพูดเพราะๆก่อน
เอิดเอิด
มาม่าจ๋า
มาม่า มาม่าจ๋า
หอมจุ๊บมือมาม่า
มาม่ามาม่า
รักมาม่าไหม
มาม่า
แล้วไหนนมดิดดิดอะ
ดิ
นมนี่ดูมันนมดิดดิดอยู่ไหนนม
มาม่า
นี่บ้านของเราเหรอ
มาของเราโต๊ะจริงจัง
อ๋อบ้านของเราต้องอยู่ในนี้เหรอ
อืมนมไหน
นี่เหรอ
นมอยู่ไหนแล้ว
เอานมอยู่ไหนอะไปเอานมมาชินมยังไม่มาเลย